สวัสดีครับ The Gadget นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปในงาน Bangkok Motor Show นะครับของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จัดแสดงอยู่ในช่วงปลายเดือนมีนาต่อต้นเดือนเมษายนนะครับ ใครที่สนใจก็แนะนำไปดูได้นะ เพราะว่างานนี้ก็มีรถใหม่เยอะเลยนะครับ รถยนต์ที่เราจะพามาดูในคลิปนี้จะเป็น MG ZS EV นะครับ แล้วก็ MG HS Phev นะ ก็จะเป็น สอง รุ่นที่มีการปรับอุปกรณ์ แล้วก็ปรับหน้าตาใหม่ อย่างตัว ZS EV เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมากๆในบ้านเรา เพราะว่าถือว่าเป็นรถยนต์ อี วี ที่ราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็มันเป็นทรงรถที่คนนิยมนะตอนนี้ที่เป็น บี เอส ยู วี ก็คือเป็นรถไซส์ประมาณสักอ่าเรียกว่าไงดี Avanza ไซส์อะไรประมาณนี้เนาะ ไซส์ Toyota Corolla Cross MG ZS ประมาณนี้ ซึ่งเป็นรถที่เป็นครอบครัวก็ได้ ใช้งานส่วนตัวก็ได้ แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง ลุยน้ำได้ระดับหนึ่ง ลุยทางขรุขระได้นะครับ สามารถไปได้ทุกที่เนาะ ท้องรถมันจะยกสูงนิดนึง ซึ่งการปรับรอบนี้ของ ZS EV เนี่ยผมก็พามาดูหน้าตาเนาะ ก็มีความสวยกว่าตัวเดิมพอสมควรนะ ด้วยหน้าตาที่ช่องลมด้านหน้าเขาปิดลงไปนะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จเพียงอย่างเดียวนะ แล้วก็จะมีการปรับเรื่องของอุปกรณ์เพิ่มเติมนิดหน่อย อันนี้ผมไม่โฟกัสละกัน สเปคอาจจะไปหาดูได้ตามสำนักรีวิวทั่วๆไป หรือเว็บไซต์ของ MG เองก็ได้นะครับ กล้องหน้า สามร้อยสิบ องศาก็มีแล้ว เพราะว่าเห็นติ่งนิดนึงตรงใต้โลโก้ MG นะ แต่ว่าสาระสำคัญในรอบนี้ก็คือการปรับตัวอุปกรณ์เพื่อให้มันมีความล้ำสมัยมากขึ้น โอเคแหละ รุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นที่หลายๆคนขึ้นมาปุ๊บ โอ้ย ภายในทำไมมันดูจีนอย่างนี้ อ่ะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันดูดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง แต่อุปกรณ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ารถนำเข้าทั้งทั้งคันจากจีนมันก็ประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ดีกว่าสักเท่าไหร่ในในราคา range ประมาณต่ำกว่าล้านล้านสองล้านสามนะ มันก็จะเป็นสไตล์นี้หมดแหละ ก็คือ พี วี ซี ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างที่เป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็ใส่สีมาหน่อย แล้วก็เบาะเป็น พี วี ซี เกรดไม่ดีเลยมากมาย ถ้าไม่ชอบก็ไปหุ้มหนังเอาเองดีกว่านะ ส่วนตัวผมมองว่าผมเคยเอาไป test นะครับ ซึ่งพอขึ้นรถเนี่ยที่ตากแดดนะ ขอโทษหลังแทบพองก้นแทบพองกันจริงๆ เพราะมันคือ พี วี ซี เกรดทั่วๆไปเลยที่หาได้ในบ้านเราก็หุ้มหนังน่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าเป็น Alcantara ก็ได้นะ ส่วนตัวสเปคของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีการเปลี่ยนนะครับจากแบตเตอรี่ที่มีความหนาแน่นเซลล์สูง ซึ่งต้นทุนมันจะแพงขึ้น ก็คือตัวนั้นน่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ชื่อว่า เอ็น เอ็ม ซี Nickel Metal High Nickel Metal Cobalt อะไรสักอย่างหนึ่งอะเออ นั่นอะประมาณนั้น ส่วนตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นตัว แอล เอฟ พี นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตเนาะ ซึ่งต้นทุนมันจะต่ำกว่า แต่ความ safety อ่ะมันอาจจะสูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดนั้นนะ พอมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้มีชนิดที่มันราคาถูกลงก็มี option ที่ดีขึ้น ก็สมเหตุสมผลแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ต่างอะไรกับตัวนั้นมากมายขนาดนั้น ก็ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าตัวก่อนเนี่ยแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ก็อยู่ใน MG EP อยู่แล้ว ซึ่งระยะทางมันต่างกันประมาณสัก ห้าสิบ ถึงไม่ถึง ร้อย โลดีนะครับ เพราะว่าตัว ZS ของเดิมมันอยู่ที่ประมาณเกือบๆสี่ร้อย เนาะ ส่วน EP อยู่ที่ประมาณ สามร้อย นิดๆนะครับ ก็ไม่ต่างกันมาก แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับตรงปรับปรุงหน้าตาให้มีหน้าตาคล้ายๆตัว ZS ปกติแล้ว ใครสนใจก็มาดูในงานได้นะครับ ส่วนอีกคันนึงผมเห็นในบูธก็จะเป็น MG ตัวอ่า ปลั๊กอิน Hybrid ก็คือตัว MG HS Phev เนาะ Plug-in Hybrid ซึ่งรุ่นนี้จะมีรุ่นที่เขาปรับปรุงมาใหม่นะเขาจะมีการ minor change ละ ปรับปรุงมาใหม่คือหน้าตาใหม่ขึ้นนะครับ สวยขึ้นแน่ๆ ไฟท้ายสวยคือล้อก็สวยมาก ตัวนี้คือเห็นแล้วเตะตากว่า ZS EV แต่ว่าเขาเป็น plug-in hybrid ก็คือเป็นรถยนต์เหมือน hybrid แหละ แต่ว่าเขามีแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณสิบ สิบ กว่ากิโลวัตต์ไม่ถึง ยี่สิบ ดี แต่พอแบตเตอรี่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย การชาร์จไฟให้มันเต็มในแบตเตอรี่ลูกหนึ่งกับระบบไฮบริดเนี่ยมันทำได้ไม่ไม่เต็มที่เนาะ แบตเตอรี่ก็จะมี space เหลือ เพราะฉะนั้นเขาจะรับในเรื่องของการเสียบปลั๊กชาร์จด้วย ก็คือแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น รถได้ใหญ่ขึ้น เครื่องยนต์ก็ พันห้าร้อย เท่าเดิม พันห้าร้อย พันห้าร้อย เหมือนเครื่องเบนซินเลย แต่ว่าเขาจะมีการเสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วย เพราะฉะนั้นการวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวก็จะมีระยะทางได้ถึง ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรเลย ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับเทียบกับเทียบกับไฮบริดทั่วๆไปอะนะ ซึ่งรถคันนี้ก็โอเคก็ดูสวยดีแล้วก็ก่อนหน้านี้ตัว ZS ไอ้ตัว HS Phev เนี่ยเขาจะมี สอง รุ่น เอ้ยมีรุ่นเดียวมีรุ่นเดียวขอโทษทีมีรุ่นเดียวอยู่ที่ประมาณล้านสามห้ามั้งหนึ่งจุดสามห้าล้าน ตอนนี้เขามีรุ่นล่างเข้ามาละเป็นออปชั่นให้เลือกราคาต่ำลงอยู่ที่ประมาณล้านสองปลายๆประมาณนั้นนะเผื่อใครสนใจส่วนรถน่าจะหาได้นะครับก็ลองคุยกับทาง MG ดูถ้าสนใจรถที่มีขนาด sizing ที่เป็น ซี เอส ยู วี ไซส์ประมาณ ซี อาร์ วี ละคือไซส์จะใหญ่กว่า ZS EV แน่ๆนะคือมีความเป็นครอบครัวมากขึ้น แต่รถกลุ่มนี้ตอบโจทย์ใคร มันจะกลุ่มลูกค้าจะไม่เหมือนตัว ZS EV แน่ๆ เพราะว่า ZS EV ก็คือรถที่เป็นไฟฟ้าอย่างเดียว ซึ่งรถไฟฟ้าอย่างเดียวตอนณตอนนี้คือคนที่ใช้รถคนที่ใช้รถเป็นคันที่ สอง คันที่ สาม ของบ้าน หรือว่าเป็นคันเดียว แต่ว่าใช้รถไม่เยอะใช้แค่ในเมืองประมาณนั้น ซึ่งถ้าคนต้องการรถเพื่อครอบครัวคันเดียวไปทุกอย่างได้ทุกที่เนี่ยใช้งานได้ทุกคนเนี่ยตัว ZS ไอ้ตัว HS Phev น่าจะตอบโจทย์มากกว่านั่นเองนะครับด้วย sizing แล้วก็ด้วยความยืดหยุ่นของการใช้งานที่ดีกว่าเนาะสำหรับค่าย MG ก็มี สอง คันนี้ครับที่น่าสนใจ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูในงานนะครับหรือลองเข้าไปดูในเว็บ MG ก็ได้ เพราะตอนนี้ สอง รุ่นนี้ก็เปิดตัวเป็นทางการแล้วแหละ แล้วก็มีการประกาศราคาอย่างชัดเจน มีออปชั่นสามารถจะดูได้เต็มที่แล้วเนาะสองคันนี้ถ้าใครอยากจะมาใช้ก็ก็โอเค MG เพราะช่วงหลังบริการหลังการขายเขาก็ดีขึ้นเนาะจากเมื่อก่อนที่อาจจะมีการล้อเลียนกันมากมายเลย Ora goodcat ซึ่งเป็นของ Great Wall Great Wall รอบนี้เขาจะมาเอามาโชว์ก็คือเจ้า Ora goodcat GT ซึ่ง GT เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาขายในเมืองจีน แล้วคนไทยนิยมที่จะเข้าไปดู รู้สึกว่าเอ้ยมันมันสวยดีเนาะเพราะมันมีความเป็นแมวที่ดูแรงขึ้นมากกว่าแมวที่แบบดูมินิมอลดูละมุนเหมือนตัวก่อนตัวตัวแรกตัวขายปัจจุบันในบ้านเรานะถึงตัวเดิมจะส่งมอบไม่ทันแล้วก็ตามตัวใหม่ก็ก็ไม่เปิดตัวในบ้านเราอีกแล้วนะแต่ว่าราคาก็ยังไม่ปักอย่างชัดเจน แล้วก็ยังไม่โชว์ให้เราเข้าไปดูในภายในได้ขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นภาพหลุดซะมากกว่า แล้วก็ส่องดูในกระจกได้บ้าง ตัวรถเท่าที่เห็นด้านนอกเนี่ยก็คือจะเหมือนกับตัวปกติเลย แต่ว่าจะมีการดีไซน์กันชน ดีไซน์สเกิร์ตรอบคันชายล่างกันชนเนี่ยใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับด้านหน้าก็จะมีการใช้พลาสติกลาย Kevlar แอบเยอะเหมือนกันนะหลายช่องก็รู้สึกว่าถ้าพลาสติกดำเงาน่าจะดูแพงดูสวยกว่านี้ ลามไปถึงตัวคิ้วล้อนะครับก็เป็นลาย Kevlar ด้วยแล้วก็กาบด้านล่างนะครับก็เป็นพลาสติกด้านหลังก็จะมีแกนแซมสีแดงเข้ามาหน่อยๆนะแล้วก็ โลโก้ จี ที ด้านหลังต่อท้ายคำว่า Good Cat นะครับ ด้านในก็จะเป็นอันนี้ไม่ได้ถ่ายมานะด้านในก็ผมพอดีผมเห็นนะ แต่ว่ามันถ่ายแล้วมันสะท้อนก็เลยก็เลยไม่ได้ถ่ายมาขอโทษทีนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งที่มีสีแดงมากขึ้นนั่นเอง ส่วนสเปคคร่าวๆที่ผมได้ข้อมูลมาก็คือเขามีการจูนแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าแรงม้าเลย แต่ระยะทางยังเป็น ห้าร้อย เท่าเดิม ก็คือเป็น ห้าร้อย เอ็น อี ดี ซี เท่าตัว Ora Good Cat ตัว ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าแรงขึ้น ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเอามาแล้วมอเตอร์แรงขึ้นเนี่ย ก็อาจจะตอบสนองคันเร่งได้ดีขึ้น แรงขึ้น แต่ว่าระยะทางไม่ได้มากขึ้นนะ เพราะว่าสเปคแบตเตอรี่สเปคเดิมนะครับ ในงานนี้ก็มีการโชว์ด้วยเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นราคาอะไรครั้งเนี่ย หรือว่าผมได้ทดลองขับ เดี๋ยวก็อาจจะทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ